หลักการใช้ present continuous ลูกศรที่ชี้ไปด้านหลัง หมายถึง past หรืออดีต ส่วนลูกศรที่ชี้ไปข้างหน้า หมายถึง future หรืออนาคต ณจุด now หมายถึง ขณะนี้ ตอนนี้ ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น present continuous จะใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณช่วง now นั่นเอง Present continuous จะใช้กล่าวถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เราพูดอยู่ หรือใช้กล่าวถึงการกระทำที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในขณะที่เราพูดเสมอไป แต่อาจจะเกิดอยู่ในช่วงนี้ ระยะนี้ เช่น สัปดาห์นี้ เดือนนี้ ปีนี้ เทอมนี้เป็นต้น